เสียงดัง ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอเคเสียงมา
สวัสดีค่ะท่านประธานธนนท์วุฒิเตชะศิลป์นะคะแล้วก็ท่านรองดาวเชียร์วุฒิเตชะศิลป์นะคะอาจารย์มัชชิมา อาจารย์ภูวสิทธิ์ค่ะ
จ้า อ่าหันไปมองคนข้างๆด้วย
นะคะวันนี้ชื่อสิรินุชนาถนะคะ และสมาชิกทุกท่านนะคะค่ะชื่อสิรินุชนาถนะคะวันนี้ ได้มีโอกาสมาแบ่งปันประสบการณ์นะคะการใช้สินค้าวากาเมะนะคะของบริษัทพร้อมมิตรนะคะ ก็ปกติเป็นคนชอบดูแล สุขภาพอยู่แล้วนะคะชอบหา อาหารเสริมมาทานอยู่แล้วนะคะแล้วก็ชอบออกกำลังกายนะคะด้วยการตีแบดนะคะสิ่งที่ตัวเองได้ก็คือ
อืม อืม
เมื่อก่อน ออกกำลังกายการตีแบดใช่ไหมคะก็ตีสองสามเกมสองเกมก็เหนื่อยแล้วแล้วก็หายใจเหนื่อยมากนะคะรู้สึกว่า แบบตีไม่ไหวแล้วนะคะเมื่อก่อนเราก็จะพกกล้วยไปทานนะคะกล้วยหอม แต่เดี๋ยวนี้นะคะไม่ต้องพกกล้วยหอมไปแล้วค่ะทานวากาเมะได้เลยนะคะ
อ๋อ อ๋อจ้ะ
แล้วก็เดี๋ยวนี้ตีแบดก็3-4 เกมก็ไม่เหนื่อยแล้วค่ะ เหมื
อืม
อนทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นนะคะแล้วก็มีพลังมากขึ้น
อืม จ้ะ
นะคะแล้วก็ สิ่งที่ได้ต่อมาก็คือเป็นโรคกระเพาะ นะคะ
อืม
คือเป็นคนใต้นะคะแต่ว่าชอบทานอาหารรสจัดมาก รสจัดจริงๆถ้าไม่ได้ทานรสจัดก็คือเหมือนเรากินอาหารไม่อิ่ม
อืม
แต่ละครั้งที่ทานก็คือจิกินของรสจัดเข้าไปแล้วอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันแสบท้อง
<chuckles> อืม อืม
รู้สึกได้เลยแสบท้องแต่เดี๋ยวนี้พอได้ทานวากาเมะไปมันก็จะมีสมุนไพรตั้ง15ตัวนะคะ15ชนิด
อืม
นะคะมันจะไปช่วยสมานเหมือนว่ามันไปช่วยดูแลโรคกระเพาะที่เป็นแผลที่เราแสบข้างในนะคะและตอนนี้ก็คือปัญหาเหล่านั้นคือ
อืม
ไม่มีแล้วนะคะก็ทานอาหารได้ปกติเลยไม่แสบท้องเลยคือยังทานรสจัดอยู่
อืม อืม
นะคะก็เรื่องที่สามคือได้ เรื่องผิ
อืม
วนะคะผิวคือเมื่อก่อนเราก็เคยดูแลสุขภาพดูแลผิวอะไร ดูแลผิวมาเยอะแต่หลังจากนั้นคือเราไม่มีเวลาได้ดูแลผิวเลย
อืม
เราก็ได้ทานตัวนี้ไปมันก็ทานตัววากาเมะไปก็ผิวเราก็ลื่นขึ้นนะคะคนข้างๆจับดูอุ้ยผิวเนียนอะไรเงี้ย
คนข้างๆคนข้างๆอืมอืมเข้าใจ
<laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นผู้หญิงเราต้องดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ได้ตอนที่ออกกำลังกายดูได้ว่าผิวเราออร่าขึ้นท่านรองบอกว่าหูจีเดี๋ยวนี้ผิวออร่าขึ้นสว่างอะไรเงี้ยนะสว่างใสขึ้นแล้วอีกอย่างกระ
อืม อืม อืม
ที่ทุกท่านได้แชร์ประสบการณ์เรื่องวากาเมะนะคะ จากที่ได้ยินได้ฟังมาก็คือทุกท่านมีผลเกี่ยวกับเรื่องกระด้วยใช่ไหมคะ แล้วจิก็มาเช็คตัวเอง
อืม
กระตัวเองข้างๆหน้าข้างๆเนี่ยค่ะ จางไปเยอะเลย
อืม อื
นะคะ ก็สรรหาครีมอะไรต่างๆอะไรเงี้ย
ม
ก็กระไม่หายนะคะ แต่พอทานตัวนี้หายเลยจางเหมือนทุกๆท่านที่ได้ทานเจอด้วยนะ ผลพลอยได้นะคะ
อืม
ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะจางแต่มันจางแล้วจริงๆค่ะ
อืม อืม
นะคะ แล้ว ก็อยากก็จีได้ทานวากาเมะเนี่ยจีก็แนะนำพี่น้องพี่สาวพี่พ่อกับแม่ได้ทานก็ส่งไปทางใต้ท่านได้ทานด้วย
อืม
นะคะ แล้วทุกท่านก็ทานแล้วก็เห็นผลชัดเจนนะคะ ร่างกายแข็งแรงนะคะ พ่อก็อายุ 83 แล้วนะคะ
อืม
แล้วแม่ก็78 ตอนนี้แข็งแรงค่ะอยู่ที่ใต้
อืม อืมคุณจิน้องจิทานแบบไหนอ่ะเป็นแคปซูลเลยหรือว่า
นะคะ จีทานแคปซูลค่ะอาจารย์
อ๋อ
ค่ะ เช้า2แคปซูล เย็น2แคปซูลค่ะ
อืม
ก็ตอนจีไปออกกำลังกายอ่ะจีจะแกะแคปซูลใส่น้ำเป็นขวดเลยค่ะ เป็นลิตรเลยนะคะ
อ๋อ
แกะ
เออเป็นเทคนิคส่วนตัวอีกแบบนึงอืม
เวลาไปออกกำลังกายจีก็ผสมน้ำออกมาเหนื่อยๆแล้วก็ดื่มได้เลย ทุกท่านที่ออกกำลังท่านรองท่านประธานอะไรเงี้ย
อืม อืม
พี่วินอะไรเงี้ยปามอาจารย์ก็ไปตีด้วย ก็ทุกคนก็จะกินแบบนี้หมดเลย
ครับ
นะคะแล้ว
อ๋อ
นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ มีพี่สาวแท้ๆเลยค่ะ พี่สาวแท้ๆเลย ติดโควิดค่ะ
หืม
ติดโควิดค่ะที่ปทุม
เหรอ อืมอืม
ที่เขามีปัญหาสุขภาพเป็นไทรอยด์นะคะ คือแนะนำตัว
อืม
วากาเมะให้ทาน คือแข็งแรงขึ้นเลยอ่ะ ตอนแรกเราคิดว่าพี่เราไม่รอดแล้วนะคะ
อืมอืม
ไม่รอด มากหนักมากเลย
ขอขอคิวขอคิวงวดหน้ามาแบ่งปันประสบการณ์หน่อยได้ไหม
ใช่ จะมีคิวงวดหน้าให้นะคะ
อืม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 
อยากให้ทุกท่านได้ตามนะคะ ว่ามัน
ครับ
เห็นผลชัดเจนจริงๆนะคะ แล้วก็อยากให้
อืม
สมาชิกพร้อมมิตรทุกท่านนะคะ เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์วากาเมะได้เลยนะคะ สามารถที่จะ ไปบอกต่อได้เลย เพิ่มความมั่นใจกับตัวเองได้เลยนะคะว่าสินค้าเราดีจริงๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้ น้องจีขอบคุณมากๆเลยจ้า